ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชัญญพัฒน์สำราญใจนะครับวันนี้ผมแล้วก็บริษัท w r r l d l a s s Innovation พาทุกท่านเข้ามาชมสวนลำไยแห่งหนึ่งอีกแล้วนะครับเป็นสวนที่เขาเรียกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของบริษัทเราก็คือ3 g มเกอร์เวิร์นั่นเอง ซึ่งจะเป็นสถานที่ไหนเรามาพบกับเจ้าของสวนตัวจริงเสียงจริงนะครับนี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับใครเจ้าของสวนครับนี่ค่ะอา้าวคุณพี่ตรงนี้คุณพี่ชื่ออะไรครับพี่สนพี่โนนนะครับเป็นเจ้าของเจ้าของสวนสวนลำไยแห่งนี้สวนลำไยแห่งนี้อยู่ในพื้นที่ไหนครับหมู่สองเทพนิมิตจ้ะหมู่สองเทพนิมิตคือตำบลเทพนิมิตอำเภอป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีพื้นที่ สวนลำไยแห่งนี้มีพื้นที่ทั้งหมดกี่ไร่ครับ10ไร่จ้ะ10ไร่จำนวนต้นประมาณสัก170ต้นร70ต้นนะครับส่วนคุณพี่ชื่อตู่ครับคุณพี่ตู่นะครับคุณพี่ตู่นี่เป็นผู้ที่แนะนําให้พี่โนดได้รู้จักกับ 3G เกอร์วัวแพนอ๋อนะครับสวนลำไยของคุณพี่สนนเนี่ยปลูกมากี่ปีแล้วครับประมาณ10ปีจ้ะ10ปีเก็บเกี่ยวผลผลิตมาอยู่ได้เรื่อยเลยทำเองทําเองจ้ะทำเองกับมือเลยนะครับ คุณพี่สนอโ ได้รู้จักกับสามเกอร์เวอร์แพนอย่างไงครับพี่ชอบเปิด YouTube ดูจ้ะเรื่องการเกษตรอ๋อชอบเปิด YouTube ดูทางการเกษตรจ้ะเพราะว่าอันไหนตัวไหนยาดีพี่จะเปิดแล้วก็ศึกษาพี่เปิดเป็นปกติหรือว่าพี่เปิดเพราะเปิดแบบว่าตัวไหนยาดีไม่ดีพี่จะเปิดดูตลอดอ๋อจะเปิดศึกษาดูตลอดแล้วที่ศึกษาเนี่ยคือเนื่องด้วยต้นลำไยของพี่โนนี่มันประสบปัญหาอะไรอย่างไงหรือเปล่าคือบางต้นมันจะเป็นเชื้อโรคแบบรากเน่าโคนเน่าอะไรอย่างเงี้ยพี่รากเน่าโคนเน่า พี่ก็อยากศึกษาดูว่าทํายังไงให้ใบเขียวเข้มขึ้นแล้วก็สุขภาพต้นไม้ดีขึ้นพี่ก็อยากตรสอบดูแล้วไปเปิดไปเจอสามเกลือแพนพอดีแล้วก็เลยไปเจอกับพี่ตู่พอดีซึ่งพี่ตู่เขาก็ใช้อยู่ใช้มาอยู่แล้วใช้อยู่แล้วพี่ตู่ทาอะไรอยู่ครับปลูกอะไรอยู่ทําลาไยเหมือนกันทํนลาไยเหมือนกันใช้สามเกลือแพนมานานยังครับปีนึงครับปีหนึ่งอ๋อมาเจอพอดีเลยแล้วก็สอบถามกันพอดีพี่ตู่ก็เลยแนะนําให้พี่โสนได้ลองใช้ซึ่งปัญหาที่พี่โสนเจอคือรากเน่าโคนเน่าเรามีปัญหา มันจะมีแบบใบจางสีซีดเอาสีซีดใบสีซีดซีดลูกเป็นไงครับแค่แกนจ้ะแค่แกนไม่สมบูรณ์แล้วก็เลยเปิดยูทูบไปเจอพอดีแล้วเจอพี่ตูดก็เลยสอบถามเอามาใช้เลย พี่กล้าเอามาใช้เลยเหรอเขาแน,นะนาอ่ะพี่สนุถามจริงกล้ากะชอบวัดใจจ้ะชอบวัดใจเออแน่นอนผมดูสภาพต้นที่พี่บอกว่าใบซีดแค่ไอ้ลูกแค่ะมันไม่ใช่แล้วนะแล้วพี่ได้ใช้หรือยังต้นเนียได้ใช้แล้วใช่ไหมใช่แล้วจ้ะใช้มาประมาณไหนละใช้มาประมาณสี่ครั้งแล้วคะ่ะสี่รอบแล้วฉีดพ่นไปทั้งหมดสี่รอบกี่วันรอบครับก็สิบวันมั่งสิบกว่าวันมั่งสิบวันมั่งสิบกว่าวันมั่งรอบสี่รอบ,รอบนั่นหมายถึงประมาณสักเดือนวก,กว่าเองที่ใช้สามเกอร์โวแพนใบ สภาพใบเขียวเข้มขึ้นจ้ะเขียวเข้มขึ้นแล้วลูกไปไงครับก็ดีกว่าเก่าคําว่าดีกว่าเก่านี่มันมันให้เห็นชัดเจนว่าเห็นชัดจ้ะ เพราะว่าปีที่แล้วมันจะเป็นลูกแดงๆเ,เวลาเลี้ยงลงมาเก็บมันจะผิวไม่ค่อยได้ผิวไม่ได้ทีนี้พอฉีดพ่นใบสามสี่ครั้งเนี่ยสิ่งที่เห็นคือหนึ่งใบเขียวเข้มเขียวเข้เขมแล้วก็ผิวมันจะเหลืองผิวของลำไย,ยเหลืองมันจะนวลข,ขึ้นนวลขึ้นเหลืองขึ้นอ่าแล้วไอ้ต้นที่มีปัญหารากเน่าโคนเน่าพี่ได้ฉีดไหมได้พ่นไหมฉีดฉีดพ่นลงดินมั่งอะไรมั่งฉีดใส่ทั้งต้นด้วยทั้งลงดินด้วย<ช>เลยแล้วเป็นไงไอ,ไอ้ที่เป็นรากเน่าโคนเน่าก็ดีขึ้นเขียวขึ้นแทบจะไม่หหหลลลลงงเเืืออคววามแ้นะ เพราะว่าต้นนี้มันรากเน่าพี่ก็โกยให้มันแดดส่องแล้วก็ให้ชลา้าไม่มีชลานะ้าแล้วพี่ก็ฉีดลงดินเออโกยหญ้าโกยอะไรออกนะแล้วก็ฉีดพ่นลงดินเออพี่สนูใช้ครบทั้ง3ตัวเลยไหมครบจ้ะนั่นคือ1กรดอะมิโนสําหรับพืชสองไคโตซานใช่จ้ะแล้วก็3 สารปรับปรุงดินเพราะว่าพี่อ่านในในป้ายนั้นมันจะมีแบบว่าเอมูลไข่ไก่มูลขี้วัวอะไรเงี้ยครับจะมันมีกี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์พี่ก็จะต้องทดสอบโอ้โหนี่นี่ไม่ธรรมดานะครับเขาเรียกว่าลองใช้ดูสิลองวัดใจดูสิมันเป็นยังไงนี่นี่พอใช้มาแล้ว3 4สี่ครั้งประมาณเดือนกว่าๆพี่โนนมีความรู้สึกแบบไหนก็การเปลี่ยนแปลงของลูกจ้ะการเปลี่ยนแปลงของลูกดีขึ้นดีขึ้นใบดีขึ้นมั่นใจกับสเกอร์วแพนนี่มั่นใจจ้ะจะใช้ต่อไหมใช้ต่อจ้ะใช้ต่อแน่นอนส่วนพี่ตู่น มาปีหนึ่งแล้วปีนี้เป็นไงผลผลิตของพี่ตู่เป็นที่น่าพอใจเป็นที่น่าพอใจนะไม่งั้นไม่กล้าแนะนําพี่ตโนแน่ๆใช่ไหมตอนนี้ก็ได้ผลิตพันธุ์ดีๆมาช่วยดูแลสวนแห่งนี้แล้วตอนนี้สภาพลำไยอย่างที่เราเห็นนะครับลูกก็คือถือว่าผิวดีขึ้นอีกกี่วันครับจะได้เก็บ,บอีกประมาณ,มาณ15วัน15วันได้เก็บอยากให้พี่ทั้งสองครับ ฝากหน่อยครับว่าเกษตรกรท่านใดที่ยังไม่รู้จักหรือยังไม่กล้าที่จะใช้พี่สนุฝากนิดนึงครับจะลองเปิดใจมาใช้เบอร์แพนดูคะ่ะแล้วจะได้ผลผลิตที่ดีคะ่ะ<ม>ใบจะเขียวเข้มแล้วลูกก็จะเสมอกันหมดผิวก็จะสวยจะมั่นใจแล้วเพราะว่าปีหน้าเป็นรลังแน่แน่ปีหน้าจะช้ยกรลังเ่ยนะครับส่วนพี่ตู่ครับฝากอะไรเพิ่มเติมให้กับเกษตรกรที่ยังไม่กล้าใช้ก็เหมือนกันแล้ะครับเพราะว่าถ้า กล้าเปิดใจหน่อยนึงก็จะเห็นสิ่งใหม่ๆเข้ามาในส่วนของเราครับผมก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับว่าบริษัท w o r ร์คชาร์ดอินโนเวของเรานะครับมีปลิทันทางการเกษตรเนี่ยที่เรียกว่า3 g l เกลเวลาแผตัวแรกนะครับนี่ฝั่งซ้ายมือสุดนะครับเป็นกรดมิโนสําหรับพืชตัวที่2เป็นไคโตซานสําหรับพืชครับซึ่งมีทั้งแบบผงและแบบน้ํา และที่สําคัญนะครับสูตรนี้เป็นสูตรปรับปรุงใหม่ใช้ง่ายละลายไวยครับเป็นสูตรที่เราถือว่าพัฒนามาตอนนี้ก็คือขั้นสุดของณเวลานี้แล้วและอีกตัวหนึ่งนะครับอีกผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งก็คือสารปรับปรุงดินตาราหญิงเกษตรของแท้ต้องมีนี่ครับหญิงเกษตรใส่บงกุดนะครับแบบบนแขนเสื้อของผมของแท้นะครับสารปรับปรุงดินหญิงเกษตรนะครับย้ำนะครับระวัง ของลอกเรียนแบบของที่ตอนนี้นะครับแอบอ้างเยอะมากครับเพราะฉะนั้นขอให้ท่านไปลองใช้แล้วให้ต้นไม้ของท่านเป็นคนบอกใช่ไหมพี่สนโอใ,ใช่ไหมพี่ตู่ครับใ,ให้ต้นไม้ของท่านเป็นคนบอกครับต้นไม้ไม่โกหกครับมีแต่คนนั้นนั้นแหละที่โกหกเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านมั่นใจครับ3เกอร์เวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไว เห็นผลทันใจไม่มีสารพิษตกทางนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสองมากนะครับที่ให้โอกาสกับบริษัทเบอร์คันเ n อินโนเวชั่นของเราได้เข้ามาเที่ยวชมสวนแล้วก็ความสําเร็จความสุขใจของพี่ทั้งสองที่ได้สัมผัสกับ3 g เกอร์เบอร์แพนของเราต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสองมากนะครับ <Okay. S 1> เดี๋ยวเราค่อยไปพบกันในคลิปต่อๆไปกันอีกเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนไหนก็แล้วแต่นะครับเราจะพาท่านไปชม ไปพบกับแฟนมาแท้ของ3ามเกอร์เวอร์แพนสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับพวกเราทั้งสามคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับส,สครับ,ส,ส,รบสามเกอร์เวอร์แพนสูตรใหม่ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจไม่มีสารพิษตกค้างเย้